กังหันลมกับสายลม เณรน้อยผู้ไม่ยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ณ หุบเขาอันเงียบสงบที่ปกคลุมไปด้วยหมอกจางๆ มีอารามเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม ในอารามแห่งนั้นมีเณรน้อยนามว่าเสี่ยวฟงอาศัยอยู่ เสี่ยวฟงเป็นเณรที่มีความตั้งใจและขยันขันแข็งในการฝึกฝนตนเอง แต่เขามีข้อเสียใหญ่ คือไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น หากหลวงจีนชราผู้เป็นอาจารย์เปลี่ยนตารางฝึกฝนแม้เพียงเล็กน้อย เสี่ยวฟงจะบ่นด้วยน้ำเสียงไม่พอใจว่าเหตุใดต้องเปลี่ยนแปลงตารางฝึกฝนด้วยขอรับ ข้าคุ้นเคยกับแบบเก่าแล้ว หากกฎระเบียบภายในอารามมีการปรับเปลี่ยนเขาจะบ่นว่าทำไมไม่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม การเปลี่ยนแปลงทำให้ข้าไม่สบายใจ หลวงจีนชราผู้มีเมตตาสังเกตเห็นพฤติกรรมของเสี่ยวฟงมานาน จึงคิดหาทางสอนบทเรียนอันล้ำค่าแก่เสี่ยวฟง วันหนึ่ง หลวงจีนชราพาเสี่ยวฟงเดินขึ้นไปบนยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ที่นั่นมีกังหันลมเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่ มันถูกสร้างขึ้นมานานหลายสิบปี เพื่อใช้สูบน้ำจากบ่อน้ำใต้ดินขึ้นมาให้ชาวบ้านในหมู่บ้านที่เชิงเขาได้ใช้ แต่วันนี้กังหันลมไม่หมุนอีกต่อไป มันพังเสียหายจากพายุใหญ่ที่พัดกระหน่ำเมื่อหลายเดือนก่อน อาจารย์ขอรับกังหันลมนี้ทำไมไม่หมุนอีกแล้ว เสี่ยวฟงถามด้วยความสงสัย เพราะมันยึดติดอยู่กับสภาพเดิม ไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับสายลมที่เปลี่ยนแปลงไป หลวงจีนชราตอบ เสี่ยวฟงขมวดคิ้ว ข้าไม่เข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดเลย ขอรับ หลวงจีนชราหัวเราะเบาๆอย่างเอ็นดูแล้วกล่าวว่า ลองเดินลงไปดูที่หมู่บ้านเชิงเขาสิ เจ้าจะพบคำตอบด้วยตนเอง เสี่ยวฟงเดินลงไปยังหมู่บ้านที่ตั้งอยู่เชิงเขา และพบว่าชาวบ้านได้สร้างกังหันลมอันใหม่ขึ้นมา แทนกังหันลมเก่าที่พังเสียหาย กังหันลมใหม่นี้ถูกออกแบบให้แข็งแรงทนทานมากขึ้น และสามารถปรับทิศทางของใบพัดให้รับแรงลมได้ดีที่สุด ไม่ว่าลมจะพัดมาจากทิศทางใดก็ตาม กังหันลมใหม่หมุนไปอย่างราบรื่น นำพาน้ำขึ้นมาให้ชาวบ้านใช้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันอย่างไม่ขาดแคลน หลวงจีนชราที่เดินตามมาถึง กล่าวขึ้นว่า เจ้าคิดว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างกังหันลมเก่ากับกังหันลมใหม่ เสี่ยวฟงนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่ากังหันลมเก่ายึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ ไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับสายลมที่เปลี่ยนแปลงไป จึงใช้งานไม่ได้อีกต่อไป ส่วนกังหันลมใหม่ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสายลม จึงสามารถหมุนไปได้อย่างราบรื่น หลวงจีนชรายิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้าก็เป็นเหมือนกังหันลมเช่นกัน เสี่ยวฟง การเปลี่ยนแปลงคือส่วนหนึ่งของชีวิต เสี่ยวฟงเริ่มเข้าใจว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขายึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ และต่อต้านการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เมื่อกลับไปที่อาราม เขาเริ่มเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต หากหลวงจีนชราเปลี่ยนตารางฝึกฝน เขาจะลองทำตามโดยไม่บ่นหรือแสดงความไม่พอใจ หากมีกฎระเบียบใหม่ เขาจะพยายามทำความเข้าใจเหตุผลของการเปลี่ยนแปลง แทนที่จะต่อต้าน วันเวลาผ่านไปเสี่ยวฟงพบว่าเมื่อเขาปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของเขากลับง่ายขึ้นและสงบสุขมากขึ้น สายลมของชีวิต หลายปีผ่านไปเสี่ยวฟงเติบโตเป็นหลวงจีน หนุ่มผู้เปี่ยมปัญญาและเมตตา วันหนึ่ง เขาได้สอนเณรน้อยรุ่นใหม่ว่า โลกใบนี้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เช่นเดียวกับสายลมที่พัดพาอยู่ตลอดเวลา หากเจ้าฝืนต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เจ้าก็จะกลายเป็นกังหันลมเก่าที่หยุดหมุน แต่หากเจ้าปรับตัวให้เข้ากับสายลมที่เปลี่ยนแปลงไป เจ้าก็จะสามารถก้าวต่อไปได้อย่างราบรื่นและสงบสุข เณรน้อยพยักหน้ารับคำสอนของหลวงจีนเสี่ยวฟง พลางมองกังหันลมที่หมุนไปตามสายลมด้วยแววตาครุ่นคิด แง่คิดจากนิทาน การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โลกไม่มีวันหยุดนิ่งหากเราต่อต้าน การเปลี่ยนแปลงเราจะทุกข์เอง ผู้ที่ปรับตัวได้คือผู้ที่อยู่รอด เหมือนกังหันลมที่สามารถหมุนไปตามลม เราควรเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นและปรับตัว การยึดติดกับอดีตจะทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความเคยชินทำให้เราหยุดนิ่ง เรื่องที่สอง นิทานเรื่องบัวในตม เณรน้อยผู้ไม่พอใจในโชคชะตา ณ อารามสงบที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง มีเณรน้อยนามว่าเสี่ยวหลงอาศัยอยู่ เขาเป็นเด็กที่ขยันศึกษาพระธรรมและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด แต่มีสิ่งหนึ่งที่คอยรบกวนจิตใจของเขาอยู่เสมอ ความไม่พอใจในโชคชะตาของตนเอง เหตุใดข้าจึงเกิดมาเป็นเพียงเณรน้อยธรรมดาธรรมดา ทำไมข้าต้องอยู่ในอารามที่ห่างไกลจากความเจริญเช่นนี้ เสี่ยวหลงมักจะถามตนเองด้วยความคับข้องใจ หากข้าเกิดในตระกูลมั่งคั่ง ข้าคงมีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ต้องตรากตรำกับการฝึกฝนตนเองเช่นนี้ เขาคิดอย่างอิจฉาผู้ที่มีชีวิตที่สะดวกสบายกว่า หลวงจีนชรา ผู้เป็นอาจารย์สังเกตเห็นความทุกข์ใจของเสี่ยวหลงมานาน จึงคิดหาทางสอนบทเรียนอันล้ำค่าแก่เสี่ยวหลง วันหนึ่ง หลวงจีนชราพาเสี่ยวหลงเดินลงจากภูเขาไปยังบึงน้ำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยโคลนตมและวัชพืชรกครึ้ม ในบึงนั้นมีดอกบัวสีขาวบริสุทธิ์เบ่งบานอยู่ท่ามกลางน้ำขุ่นมัวและโคลนตมสกปรก เจ้าคิดว่าดอกบัวนี้เติบโตขึ้นมาได้อย่างไร อาจารย์เอ่ย ถามด้วยน้ำเสียงสงบ เสี่ยวหลงมองดูดอกบัวด้วยความสงสัย แล้วตอบว่ามันงอกขึ้นมาจากโคลนตมขอรับ แต่ถึงแม้มันจะเกิดจากสถานที่สกปรกและไม่น่าดู มันกลับงดงามและบริสุทธิ์ หลวงจีนชรากล่าวเสริม หลวงจีนชรายิ้มอย่างอ่อนโยน ถูกต้องแล้วเสี่ยวหลงเช่นเดียวกับเจ้าที่เกิดมาในสภาพแวดล้อมเช่นใด มิได้หมายความว่าเจ้าจะถูกกำหนดให้เป็นเช่นนั้นตลอดไป เสี่ยวหลงเริ่มครุ่นคิดและมองย้อนกลับมาที่ตนเอง เขาเคยคิดว่าโชคชะตาไม่เป็นธรรมที่ทำให้เขาเกิดมาเป็นเพียงเณรน้อยธรรมดาธรรมดา แต่เมื่อพิจารณาดูดีๆ การได้อยู่ในอารามแห่งนี้ทำให้เขามีโอกาสศึกษาพระธรรมฝึกฝนสติปัญญา และเติบโตในเส้นทางแห่งปัญญา แทนที่จะคร่ำครวญถึงสิ่งที่ข้าขาด ข้าควรใช้สิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เสี่ยวหลงคิดอย่างตระหนัก จากวันนั้นเป็นต้นมา เสี่ยวหลงเลิกบ่นถึงโชคชะตาของตนเอง เขาตั้งใจฝึกฝนตนเองอย่างหนักมุ่งมั่น เรียนรู้พระธรรม และใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย หลายปีผ่านไปเสี่ยวหลงเติบโต เป็นหลวงจีน หนุ่ม ผู้มีปัญญาเฉียบแหลม และจิตใจเมตตา วันหนึ่งเขาพาเณรน้อยรุ่นใหม่ไปที่บึงน้ำแห่งเดิม และกล่าวว่าดอกบัวเติบโตขึ้นมาจากโคลนตม แต่ไม่ได้ปล่อยให้โคลนทำให้มันแปดเปื้อน เจ้าก็เช่นกัน มิใช่สิ่งแวดล้อมที่กำหนดว่าเจ้าจะเป็นใคร แต่เป็นการกระทำของเจ้าต่างหากที่กำหนดอนาคตของเจ้า เณรน้อยทั้งหลายมองดอกบัวที่เบ่งบานเหนือน้ำอย่างสง่างาม และเริ่มเข้าใจความหมายอันลึกซึ้งของคำสอนของหลวงจีนเสี่ยวหลง แง่คิดจากนิทาน หนึ่ง โชคชะตามิได้กำหนดตัวเรา แม้เราจะเกิดมาในสถานการณ์ใด เราสามารถเลือกทางเดินของตนเองได้ สอง สภาพแวดล้อมมิอาจทำให้เราตกต่ำ หากเราไม่ปล่อยให้มันมีอำนาจเหนือเรา เหมือนดอกบัวที่งอกขึ้นจากโคลน แต่ยังคงความงามไว้ได้ สาม แทนที่จะโทษโชคชะตา จงใช้สิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์ แทนที่จะคร่ำครวญถึงสิ่งที่ขาด จงใช้โอกาสที่มีเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตนเอง เรื่องที่สาม เณรน้อยผู้ขี้อิจฉา ณ อารามสงบแห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ ท่ามกลางขุนเขาเขียวขจี มีเณรน้อยนามว่าเสี่ยวเฟิงอาศัยอยู่ เขาเป็นเด็กที่ขยันขันแข็งและใฝ่รู้ แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความขี้อิจฉา ทุกครั้งที่เห็นเพื่อนเณรได้รับคำชมจากหลวงจีนหรือผู้มาเยือน เสี่ยวเฟิงจะรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่ง เหตุใดท่านอาจารย์จึงชมเสี่ยวหยางว่ามีความจำที่เป็นเลิศ ข้าเองก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมไม่น้อยไปกว่ากัน ทำไมเสี่ยวหลงจึงได้รับคำชื่นชมว่ามีสมาธิแน่วแน่ในการฝึกตน ข้าก็ฝึกฝนตนเองอย่างหนักทุกวันเช่นกัน เสี่ยวเฟิงไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนเองมี เขามักจะเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น และมองว่าคนอื่นๆ ล้วนได้รับสิ่งที่ดีกว่าเขาเสมอ หลวงจีนชราผู้มีเมตตาสังเกตเห็นพฤติกรรมของเสี่ยวเฟิงมานาน วันหนึ่งท่านจึงเรียกเสี่ยวเฟิงมาพบ และกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า พรุ่งนี้เช้าเจ้าจงตามข้าไปยังสวนไผ่ ข้ามีสิ่งหนึ่งที่อยากให้เจ้าได้เห็น เสี่ยวเฟิงรู้สึกสงสัย แต่ก็ตอบรับคำเชิญของหลวงจีนด้วยความเคารพ รุ่งเช้าเสี่ยวเฟิงเดินตามหลวงจีนชราไปยังสวนไผ่ อากาศยามเช้าสดชื่นและเย็นสบาย สายลมพัดผ่านต้นไผ่ทำให้เกิดเสียงเสียดสีเบาๆคล้ายเสียงกระซิบ หลวงจีนชราหยิบใบไม้แห้งกรอบใบหนึ่งขึ้นมา แล้วปล่อยให้มันปลิวไปตามสายลม เจ้าคิดว่าใบไม้แห้งใบนี้มีค่าอะไรหรือไม่ หลวงจีนถาม เสี่ยวเฟิงส่ายหน้า ไม่ขอรับ มันแห้งเหี่ยวและไร้ประโยชน์ หลวงจีนพยักหน้าอย่างเข้าใจ จากนั้นท่านก็หยิบใบไม้สีเขียวสดขึ้นมา แล้วปล่อยให้มันปลิวไปตามสายลมเช่นกัน แล้วใบไม้สีเขียวสดใบนี้เล่า หลวงจีนถามอีกครั้ง เสี่ยวเฟิงตอบทันที มันยังมีชีวิตอยู่ มันมีค่ามากกว่าใบไม้แห้งแน่นอน ขอรับ หลวงจีนชรายิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนจะกล่าวว่า แต่ไม่ว่าใบไม้จะเป็นสีเขียวหรือแห้งเหี่ยว เมื่อถูกลมพัด มันก็ลอยไปตามสายลมเหมือนกัน เสี่ยวเฟิงขมวดคิ้ว หมายความว่าอย่างไร หรือขอรับ หลวงจีนชรากล่าวต่อด้วยน้ำเสียงสงบ เจ้ามักจะอิจฉาผู้อื่นมองว่าผู้อื่นได้รับสิ่งที่ดีกว่า แต่เจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าโชคชะตาของแต่ละคนก็เหมือนสายลมที่พัดพาใบไม้ บางคนอาจลอยสูง บางคนอาจร่วงต่ำ แต่สุดท้ายเราทุกคนก็เป็นใบไม้ที่ไหลไปตามกระแสของชีวิต เสี่ยวเฟิงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยอย่างลังเล แต่ข้าอยากเป็นใบไม้ที่ลอยสูงขึ้นไป หลวงจีนพยักหน้า แน่นอน เจ้าสามารถพยายามพัฒนาตนเองได้ แต่หากเจ้ามัวแต่จ้อง มองใบไม้ใบอื่นว่าไปได้สูงกว่าเจ้าหรือไม่ เจ้าจะไม่มีวันสงบใจ และไม่มีวันพอใจในสิ่งที่ตนเองมี เณรน้อยก้มหน้าคิดตามคำสอนของหลวงจีน ข้าไม่ควรเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น แต่ควรทำให้ดีที่สุดในแบบของข้าเอง เมื่อเห็นเพื่อนเณรได้รับคำชม เขาไม่อิจฉาอีกต่อไป แต่กลับพยายามเรียนรู้จากพวกเขาด้วยความชื่นชม เมื่อฝึกฝนตนเอง เขาไม่คอยมองว่าใครเหนือกว่า แต่หันมามุ่งมั่นพัฒนาตนเองอย่างเงียบๆและตั้งใจ เพื่อนเณรเริ่มสังเกตเห็นว่าเสี่ยวเฟิงดูสงบและเป็นมิตรมากขึ้น เขาไม่ขุ่นเคืองเหมือนเมื่อก่อน แม้แต่หลวงจีนชราเองก็พยักหน้าด้วยความพอใจในความเปลี่ยนแปลงของเสี่ยวเฟิง บทส่งท้าย ใบไม้ที่เป็นอิสระ หลายปีผ่านไปเสี่ยวเฟิงเติบโตเป็นหลวงจีนหนุ่มผู้มีจิตใจสงบและเมตตา วันหนึ่งเขาพาเณรน้อยรุ่นใหม่มายังสวนไผ่แล้วหยิบใบไม้ขึ้นมา จงจำไว้ว่าพวกเราทุกคนเป็นเพียงใบไม้ในสายลมของชีวิต จงลอยไปตามวิถีของตนเอง โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใบไม้ใบอื่น เณรน้อยมองดูใบไม้ที่ปลิวไปตามสายลม แล้วเริ่มเข้าใจสิ่งที่อาจารย์ของพวกเขาพยายามสอน แง่คิดจากนิทาน หนึ่ง อย่ามัวแต่เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ความอิจฉาทำให้เราหลงลืมคุณค่าของตนเอง สอง จงพัฒนาตนเองโดยไม่ยึดติดกับสิ่งรอบข้าง คนที่มุ่งมั่นทำให้ดีที่สุดในแบบของตนเอง จะมีความสุขมากกว่าคนที่คอยเปรียบเทียบกับผู้อื่น สาม ชีวิตก็เหมือนใบไม้ในสายลม ทุกคนมีเส้นทางของตนเอง จงปล่อยวางและเดินไปตามทางของตนเองอย่างสงบ เรื่องที่สี่ นิทานเรื่อง ลูกศิษย์และคำสอนของน้ำ เณรน้อย ผู้ตั้งคำถาม ณ อารามอันเงียบสงบที่ตั้งอยู่ท่ามกลาง ขุนเขาเขียวขจี มีเณรน้อยนามว่าเสี่ยวอี้อาศัยอยู่ เขาเป็นเด็กที่กระตือรือร้นและอยากรู้อยากเห็น แต่เขามักจะตั้งคำถามที่ยากและซับซ้อน จนทำให้ทุกคนในอารามต้องตอบอย่างยากลำบาก วันหนึ่ง เขากำลังนั่งอยู่ในสวนของอารามที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสัน พร้อมกับคำถามที่ยังคงค้างคาใจ ทำไมโลกถึงต้องการสิ่งที่ดี และทำไมความชั่วถึงมีอยู่ในโลกนี้ เสี่ยวอี้ พึมพำกับตัวเอง เขาไม่สามารถหาคำตอบที่พอใจได้จากคำสอนของหลวงจีนรูปอื่นๆ จึงตัดสินใจถามหลวงจีนชราผู้เป็นอาจารย์ของเขา อาจารย์ขอรับทำไมโลกนี้ถึงมีทั้งสิ่งดีและสิ่งชั่ว เสี่ยวอี้ถามด้วยน้ำเสียงสงสัย หลวงจีนชราเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงสงบ วันนี้ข้าจะให้เจ้าลองเรียนรู้จากน้ำ หลวงจีนชรานำเสี่ยวอี้ไปยังแม่น้ำสายหนึ่งที่ไหลผ่านอาราม น้ำในแม่น้ำใสสะอาด และไหลเอื่อยๆ ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม เจ้าเห็นน้ำนี้หรือไม่ หลวงจีนชราถาม เห็นขอรับ เสี่ยวอี้ตอบ หลวงจีนชรากล่าวต่อไปว่า น้ำนี้ดูเหมือนจะไหลไปโดยไม่มีทิศทางที่แน่นอน แต่น้ำสามารถเข้าไปในภาชนะรูปแบบใดก็ได้ มันจะปรับตัวให้เข้ากับทุกสภาพ เสี่ยวอี้มองน้ำที่ไหลไปตามทางธรรมชาติ แล้วถามด้วยความสงสัย ทำไมมันถึงสามารถปรับตัวได้เช่นนั้น ขอรับ หลวงจีนชราตอบว่า น้ำไม่ได้ดิ้นรนต่อต้านโลก แต่มันสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้อย่างเงียบๆและอย่างเป็นธรรมชาติ น้ำจึงเป็นตัวอย่างของการยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ หลวงจีนชราพาเสี่ยวอี้ไปยังแหล่งน้ำที่มีหินขวางทางอยู่หลายก้อน น้ำไหลเลียบหินไปเรื่อยๆ บางจุดก็ไหลแรง และบางจุดก็ไหลช้า เจ้ามองน้ำที่ไหลผ่านหินเหล่านี้หรือไม่ หลวงจีนชราถาม เสี่ยวอี้มองไปที่น้ำและกล่าวว่า น้ำดูเหมือนจะไหลไปตามช่องว่างโดยไม่ขัดขืน แม้ว่ามันจะต้องเจอกับอุปสรรคก็ตาม ใช่แล้ว หลวงจีนชราตอบ น้ำไม่ต่อต้านหิน หรืออุปสรรคที่ขวางหน้า แต่มันปรับตัวและหาทางผ่านไปได้ เสี่ยวอี้คิดตามคำสอนของอาจารย์แล้วกล่าวว่า นั่นหมายความว่าเราก็สามารถเรียนรู้ที่จะยอมรับและปรับตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ใช่ไหม ขอรับ หลวงจีนชรายิ้มและตอบว่า ใช่แล้ว การยอมรับความจริงและหาทางผ่านไปโดยไม่ต่อต้าน คือ หนึ่งในคำสอนที่น้ำสามารถสอนเราได้ หลวงจีนชราพาเสี่ยวอี้ เดินต่อไปจนถึงสระน้ำที่มีน้ำใสสะอาด และเงาของท้องฟ้า สะท้อนอยู่ในน้ำ เสี่ยวอี้เห็นเงาของตัวเองในน้ำ และสงสัยว่าน้ำสามารถสะท้อนสิ่งที่อยู่เหนือมันได้ หลวงจีนชรากล่าวว่า น้ำก็เหมือนจิตใจของเราน้ำใสสะอาด สามารถสะท้อนภาพที่สวยงามได้ แต่ถ้าน้ำขุ่นหรือมีสิ่งปนเปื้อน ก็จะไม่สามารถสะท้อนอะไรที่ชัดเจนได้ เสี่ยวอี้เริ่มเข้าใจคำสอนของอาจารย์ และถามว่าน้ำจะขุ่นได้อย่างไรขอรับ หลวงจีนชราตอบว่า จิตใจของเราก็เหมือนกับน้ำ ถ้าเต็มไปด้วยความโกรธความโลภหรือความหลง เราจะไม่สามารถเห็นความจริงได้ เสี่ยวอี้นิ่งคิดแล้วตอบว่า ดังนั้นข้าต้องทำให้จิตใจของข้าใสสะอาด เพื่อที่จะเห็นสิ่งที่แท้จริงในชีวิต หลวงจีนชราเสริมว่า ถูกต้องแล้วจิตใจที่สะอาดจะทำให้เราเห็นโลกในมุมที่แตกต่างออกไป และการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตอย่างสงบ จะทำให้เรามีความสุขที่แท้จริง เมื่อวันเวลาผ่านไปเสี่ยวอี้ เริ่มฝึกฝนการยอมรับ และปรับตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เขาเรียนรู้ที่จะไม่ต่อต้านอุปสรรค และเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ วันหนึ่งเขาได้สอนเณรน้อยรุ่นใหม่ว่า จงทำตัวเหมือนน้ำ น้ำไม่ขัดขืนกับสิ่งที่มันเจอ แต่มันจะหาทางปรับตัวและไหลไปในทางที่มันควรจะไป หากเรามีจิตใจที่ใสสะอาด เราก็จะสามารถสะท้อนความจริงได้เหมือนน้ำที่สะท้อนท้องฟ้า เณรน้อยรุ่นใหม่ ฟังแล้วพยักหน้ารับคำสอนด้วยความเข้าใจ แง่คิดจากนิทาน หนึ่ง การยอมรับและปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญ การเผชิญหน้ากับอุปสรรคในชีวิตโดยไม่ต่อต้าน เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น สอง จิตใจที่สะอาดสะท้อนความจริง เหมือนน้ำที่ใสสะอาดสะท้อน ท้องฟ้า จิตใจที่ปราศจากความโกรธ หรือความหลงจะเห็นโลกอย่างชัดเจน สาม น้ำเป็นตัวอย่างของการไหลไปตามธรรมชาติ น้ำไม่ขัดขืนกับสิ่งที่ขวางทาง เรื่องที่ห้า นิทานเรื่องหินนำทางในสายหมอก อาหมิงและความสับสนในชีวิต อาหมิงเป็นเด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่มักจะมีหมอกปกคลุมอยู่เสมอหมอกหนาทึบทำให้การเดินทางยากลำบากและบ่อยครั้งที่อาหมิงรู้สึกสับสนและไม่แน่ใจในเส้นทางชีวิตของตนเอง วันหนึ่งขณะที่อาหมิงกำลังเดินอยู่ในป่าที่มีหมอกลงจัดเขาหลงทางและรู้สึกหวาดกลัวเขาพยายามมองหาทางออกแต่ทุกทิศทางก็ดูเหมือนกันหมด ข้าควรจะไปทางไหนดี ทำไมชีวิตของข้าถึงรู้สึกเหมือนอยู่ในสายหมอกที่ไม่รู้จุดหมายเช่นนี้อาหมิงพึมพำกับตัวเองด้วยความสิ้นหวัง ในขณะนั้นเองเท้าของเขาสะดุดกับหินก้อนหนึ่งที่เย็นเยียบและมีผิวขรุขระอาหมิงก้มลงมองและพบว่าหินก้อนนั้นมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากหินอื่นๆรอบข้างมันมีร่องรอยของการถูกสัมผัสมาอย่างยาวนาน อาหมิงลองสัมผัสหินก้อนนั้นอีกครั้ง เขารู้สึกถึงความมั่นคงและหนักแน่นของมันแม้ว่ารอบข้างจะเต็มไปด้วยหมอกที่เลือนรางแต่หินก้อนนี้กลับให้ความรู้สึกที่มั่นคงและจับต้องได้ เขาตัดสินใจที่จะใช้หินก้อนนี้เป็นเครื่องนำทางเขาเดินไปพร้อมกับสัมผัสหินก้อนนั้นอยู่เสมอ และพบว่ามันช่วยให้เขารู้สึกมั่นใจและไม่หลงทางมากนัก ในที่สุดอาหมิงก็พบกระท่อมหลังหนึ่งกลางป่าภายในกระท่อมมีผู้เฒ่าที่มีใบหน้าใจดีและดวงตาที่เฉลียวฉลาดอาศัยอยู่อาหมิงเล่าเรื่องการหลงทางและความช่วยเหลือจากหินนำทางให้ผู้เฒ่าฟัง ผู้เฒ่าฟังอย่างตั้งใจแล้วกล่าวว่าอาหมิงเอ๋ยหินก้อนนั้นเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความมั่นคงภายในแม้ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความสับสนเหมือนสายหมอกที่ปกคลุมทุกสิ่งแต่หากเจ้าสามารถหาความมั่นคงภายในจิตใจได้เจ้าก็จะสามารถหาทางออกและไม่หลงทาง ผู้เฒ่าสอนให้อาหมิงฝึกฝนการสร้างหลักนำทางภายในจิตใจเขาแนะนำให้ทำสมาธิและใคร่ครวญถึงคุณค่าและความเชื่อมั่นของตนเอง อาหมิงตั้งใจฝึกฝนตามคำแนะนำของผู้เฒ่าในตอนแรกจิตใจของเขาก็ยังคงสับสนเหมือนอยู่ในสายหมอกแต่เมื่อเขาฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความสงบและความมั่นคงที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นภายใน เขาเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเองและใช้ปัญญาในการตัดสินใจแม้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน เมื่อเวลาผ่านไปอาหมิงเติบโตเป็นชายหนุ่มที่เข้มแข็งและมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนเขาสามารถเดินทางผ่านความยากลำบากและความสับสนได้อย่างมั่นใจเพราะเขามีหลักนำทางที่มั่นคงอยู่ในใจ เขากลับไปยังป่าที่มีหมอกลงจัดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวหรือสับสนเขาสามารถหาทางเดินได้อย่างง่ายดาย ราวกับว่าเขามีแสงสว่างนำทาง อาหมิงเข้าใจแล้วว่าหินนำทางที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ก้อนหินที่เขาเคยพบ แต่เป็นความมั่นคงและความเชื่อมั่นที่เขาได้สร้างขึ้นภายในจิตใจของตนเอง มันเป็นสิ่งที่นำทางเขาผ่านสายหมอกแห่งความไม่แน่นอนในชีวิต และพาเขาไปสู่จุดหมายที่เขาปรารถนา แง่คิดจากนิทาน หนึ่ง ความมั่นคงภายในคือหลักนำทาง แม้ชีวิตจะสับสน และไม่แน่นอน การมีความมั่นคงทางจิตใจจะช่วยให้เราไม่หลงทาง สอง การฝึกฝนจิตใจ สร้างความเชื่อมั่น การทำสมาธิ และการใคร่ครวญ ช่วยให้เราเข้าใจตนเอง และเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ สาม แสงสว่างนำทางมาจากภายใน ทางออก และความชัดเจนในชีวิตไม่ได้มาจากภายนอก แต่เกิดจากการค้นพบความเข้มแข็งและปัญญาภายในตนเอง เรื่องที่ หก นิทานเรื่อง กระจกเงาแห่งความจริง เซียวหลิน และความไม่พอใจในตนเอง เซียวหลินเป็นเด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบเขาเป็นคนฉลาดและมีพรสวรรค์หลายด้าน แต่เขามักจะไม่พอใจในรูปลักษณ์และสิ่งที่ตนเองมีอยู่เสมอ เมื่อมองกระจกเขามักจะบ่นว่า ทำไมจมูกของข้าถึงไม่โด่งกว่านี้ ทำไมผิวของข้าถึงไม่ขาวใสเหมือนคนอื่น เมื่อเปรียบเทียบตนเองกับเพื่อนก็มักจะรู้สึกด้อยกว่า ทำไมพวกเขาถึงมีเสื้อผ้าที่สวยงามกว่าข้า ทำไมพวกเขาถึงดูมีความสุขมากกว่าข้า วันหนึ่ง เซียวหลินเดินเข้าไปในป่าลึกด้วยความไม่สบายใจ เขาเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบกระท่อมเก่าหลังหนึ่ง ภายในกระท่อมมีกระจกเงาบานใหญ่ตั้งอยู่ กระจกนั้นดูเก่าและมีฝุ่นจับ แต่เมื่อเซียวหลินมองเข้าไป เขาก็ต้องตกใจเพราะภาพที่สะท้อนออกมาไม่ใช่ตัวเขา ในกระจกเงาเซียวหลิน เห็นภาพของชายหนุ่มรูปงาม ผิวขาวใสจมูกโด่ง และสวมใส่เสื้อผ้าที่สวยงาม ชายหนุ่มในกระจกดูมีความสุขและมั่นใจในตัวเอง เซียวหลินรู้สึกประหลาดใจและตื่นเต้น นี่อาจจะเป็นตัวข้าในโลกอื่น หากข้าเป็นเช่นนี้ ข้าคงจะมีความสุขมาก เขาใช้เวลาอยู่หน้ากระจกนานหลายชั่วโมง ชื่นชมภาพสะท้อนที่ไม่ใช่ตัวเขา และเริ่มจินตนาการถึงชีวิตที่แตกต่างออกไป ขณะที่เซียวหลินกำลังเพลิดเพลินกับภาพสะท้อน หญิงชราคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในกระท่อม เธอมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และดวงตาที่ฉลาดเฉลียว เจ้ากำลังมองอะไรอยู่หรือหนุ่มน้อย หญิงชราถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เซียวหลินเล่าเรื่องภาพสะท้อนที่ไม่ใช่ตัวเขาให้หญิงชราฟัง หญิงชราหัวเราะเบาๆ แล้วกล่าวว่า นั่นคือกระจกเงาแห่งความปรารถนา มันจะสะท้อนภาพในสิ่งที่เราอยากจะเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นจริงๆ แต่ทำไมมันถึงแสดงภาพที่สวยงามเช่นนั้น เซียวหลินถามด้วยความสงสัย หญิงชราตอบว่า เพราะในใจของเจ้ามีความไม่พอใจในสิ่งที่เจ้าเป็นอยู่ เจ้าจึงปรารถนาที่จะเป็นคนอื่น หญิงชราเช็ดฝุ่นออกจากกระจกเงาอีกบานที่ตั้งอยู่ข้างๆ แล้วบอกให้เซียวหลินมองเข้าไป ในกระจกบานนี้เซียวหลินเห็นภาพสะท้อนที่แท้จริงของตัวเขาเอง แม้ว่าเขาจะยังคงเห็นข้อบกพร่องที่เขาเคยไม่พอใจ แต่เขาก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวเขาด้วยดวงตาที่สดใส รอยยิ้มที่จริงใจ และความตั้งใจที่แน่วแน่ กระจกบานนี้คือ กระจกเงาแห่งความจริง มันจะสะท้อนภาพของเจ้าอย่างที่เจ้าเป็นจริงๆ หญิงชรากล่าว เจ้าอาจจะไม่สมบูรณ์แบบในสายตาของเจ้า แต่เจ้าก็มีคุณค่าและความงามในแบบของเจ้าเอง อย่ามัวแต่มองหาสิ่งที่เจ้าไม่มี จนมองข้ามสิ่งดีๆที่เจ้ามีอยู่ เซียวหลินยืนอยู่หน้ากระจกเงาแห่งความจริงเป็นเวลานาน เขาเริ่มมองเห็นตัวเองในมุมมองใหม่ เขาเลิกเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น และเริ่มที่จะชื่นชมในสิ่งที่ตนเองมี เขาเข้าใจแล้วว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเป็นเหมือนคนอื่น แต่มาจากการยอมรับและรักในสิ่งที่ตนเองเป็น เซียวหลิน ขอบคุณหญิงชราสำหรับคำแนะนำ และเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยจิตใจที่สงบและเบิกบาน เขามองโลกและมองตัวเองด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป และพบว่าความสุขนั้นอยู่ใกล้ตัวเขาเสมอ เพียงแต่เขาเคยมองข้ามมันไป แง่คิดจากนิทาน หนึ่ง ความสุขที่แท้จริงมาจากการยอมรับตนเอง การรักและพอใจในสิ่งที่ตนเองเป็น คือก้าวแรกสู่ความสุข สอง อย่าเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ทุกคนมีความงามและคุณค่าในแบบของตนเอง สาม ความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุดนำมาซึ่งความทุกข์ การรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมี จะนำมาซึ่งความสงบในจิตใจ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ รบกวนกดไลค์ ขอสักเจ็ดไลค์ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ถ้ากด subscribe ด้วยจะปลื้มใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ